สามยกเท่านั้นนะลูกสามยกนะมีเวลาให้ชกสามยกทำได้ทำเลย
โดยเฉพาะวันนี้บรรยากาศไม่ว่าจะเป็นภาคกลางวันภาคค่ำนี่โอ้โห มันทำให้บรรดาโอ้ย ดีนะ โอ้ยชุดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันโอ้โห หมดยกที่สองครับ ท่านผู้ใหญ่